มาดูดวงรายสัปดาห์คนเกิดวันพุธกลางคืนตั้งแต่ 16 ถึง 22 มิถุนายน 2567 นะคะนะ อาทิตย์นี้ชาวพุธกลางคืนจะเป็นเช่นไรนะคะเอาดีๆนะดีๆนะฮึบเจ้าชะตาฮึบ โอ้หนูจังเลยอ่ะเป็นอะไรอ่ะ justice ขึ้นมาเชียวฮึบ เฮ้ยราชินีดาบเป็นอะไรอ่ะที่รัก เอาดาบไปทิ้งก่อนเร็ววางดาบวางดาบแล้วค่อยมาฟังหมอจุนใหม่เร็ว โอ้โห ชาวพุธกลางคืนนี้รักครอบครัวนะ รักครอบครัวนะ ฮึบ ไหนเปิดดูซิเป็นอะไรเนี่ยโอ้เป็นอะไรเนี่ยพุธกลางคืนไพ่ใบสรุป ฮึบ โอ้ อะไรที่คิดว่าหนักอาทิตย์นี้ยังหนักอยู่นะจ๊ะที่รักนะให้หนักแน่นเอาไว้นะคะหนักอะไรก็ไม่เท่ากับหนักแน่นนะคะนะ ถ้าเรามีความหนักแน่นมันจะผ่านไปได้นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของการงานการงานชาววันพุธกลางคืนอาทิตย์นี้นะคะงานอาจจะเริ่มนิ่งนะคะแต่พอนิ่งแล้วบางทีก็มีงานด่วนๆเข้ามาได้เช่นกัน คิดว่านิ่งๆที่ไหนได้มาปุ๊ดปั๊ดเลยนะคะเนาะ ในบางท่านที่ทำการค้าขายก็อาจจะกำลังมองหาช่องทางขยับขยายในสิ่งที่กำลังค้าขายหรือกำลังทำอยู่นะคะแต่ว่ามันทำไมมันนิ่งจังเลยอาจจะเกิดอาการแบบนี้นะคะอาทิตย์เดียวเองนะคะที่รักสู้ไปก่อนทึบๆไปก่อน นะคะอาทิตย์นี้งานหนักนะคะนะงานหนักหน่อยนะ ใครที่สมัครงานทิ้งไว้มีเกณฑ์ได้งานไหมก็อาจจะมีเกณฑ์ได้แต่ว่าอาจจะอยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองอาจจะอยู่ชานเมืองจะอยู่ไกลจากที่พักหน่อยนะคะนะก็เลยอาจจะกลุ้มใจและอาจจะไม่รับงานนี้ไว้ก็ได้เพราะว่า ค่าเดินทางเอาไปหมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ งานเงิน การเงินไหนละเงิน ไหนละเงินพุธกลางคืนไม่เห็นขึ้นสักอันเลยเงิน เอาไงดีการเงินเนี่ยมันเหมือนกับว่า ชาววันพุธกลางคืนมีเกณฑ์ว่ากำลังลงทุนอะไรอยู่ นะคะอย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะคะที่รักนะ คะเหมือนกำลังตัดสินใจจะทำอะไรเพิ่มจะลงทุนอะไรเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะคะเพราะว่าไพ่5ถ้วยเขาขึ้นมาเตือนนะคะนะอย่าเพิ่งลงทุนเยอะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาทิตย์นี้ยังไม่เหมาะกับการที่จะลงทุนอะไรเพิ่มนะคะนะ ทำยังไงดีนะชาววันพุธ ระวังอาทิตย์นี้อย่าขับรถเร็วนะคะนะจะใจร้อนถ้าใครที่ขับรถเนี่ยจะมีเกณฑ์ว่าขับรถเร็วแล้วระวังจะเจอด่านจะเจอ เขาว่าอะไรจะเจอ ค่าปรับค่าอะไรอย่างนี้ต้องระวังนะคะมีเกณฑ์ ชาววันพุธกลางคืนอาทิตย์นี้ทำไมมีเกณฑ์จะได้เจอคนในเครื่องแบบทหารตำรวจอัยการทนายอะไรอย่างเงี้ยรปภ.ได้ไหมคะ ได้นะเขาก็มียูนิฟอร์มเขามีเครื่องแบบของเขาเนาะ นะเจอทุกวันนะคะนะไปทำงานบริษัทเขาอยู่หน้าบริษัท จ้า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 นะแต่ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะเจอในเรื่องของนักกฎหมาย ออดิตเข้าทั้งอาทิตย์เลยค่ะอาทิตย์นี้ อย่างนั้นก็ได้นะคะ เนาะมีเกณฑ์จะเจอนะ ความรักเจอเรื่องของรักแทรกรักซ้อนชาววันพุธขึ้นมาเด่นๆว่าเจอในเรื่องของรักแทรกรักซ้อนแน่ๆอาจจะมีการโดนนินทาในเรื่องของ ความรักที่เป็นเกี่ยวกับรักที่ไม่ได้มีเราสองคนนะคะมีเกณฑ์จะถูกติฉินนินทาโดนคนนินทาหรือถ้าหากว่าใครเข้าไป ยุ่งเกี่ยวหรือว่ามี ภาวะในความรักแทรกรักซ้อนอาจจะมีการถูกส่อง นะคะถูกส่องถูกอะไรชาววันพุธกลางคืนบางท่านก็กำลังคิดว่าแฟนของตัวเองกำลังมีคนอื่น ซ้อนอยู่กำลังคิดถ้ามีอย่างนั้น ไม่ไปต่อชาววันพุธกลางคืนเราตัดสินใจว่าฉันตัดเธอทิ้งฉันไม่ไปต่อกับเธอแล้ว นะคะมีอารมณ์แบบนี้เพราะว่าไพ่เจ้าชะตาเนี่ยขึ้นมา เป็นแบบ justice แล้วก็ ใบตรงนี้ก็คือใบสำคัญที่ปะหน้าของเจ้าชะตาเลยนะคะมีเกณฑ์กำลังจะมีตัดสินใจในเรื่องของความรัก ว่าจะไปต่อหรือจะพอเท่านี้นะคะมีเกณฑ์แบบนี้ค่อยๆคิดค่อยๆค่อยๆคุยกันนะคะแต่ว่าหมอจูนก็ยังตัดไม่ขาดเพราะว่า คนของคุณเนี่ยเขามีความที่แบบ แล้วลือตื้อเก่งนะคะแล้วลือตื้อเก่งมันยังไม่ขาดมันยังไม่ถึงเวลานะคะไพ่เขาขึ้นมาแบบนี้เนาะ นะคะ อาทิตย์นี้เนี่ยชาววันพุธกลางคืนมีความคิดในเรื่องของครอบครัว เนาะในบางท่านอาจจะอยากมีครอบครัวเป็นตัวเป็นตนเป็นครอบครัวที่อยู่จริงจังไม่ใช่ที่ไปไปมามาหากันแบบนี้นะจะมีอารมณ์ประมาณแบบนี้เนาะจะวนๆอยู่อย่างนี้นะมีความคิดหนักอยู่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหมอจูนอ่านให้ใหม่นะ แฟนเป็นคนวันพุธกลางคืนค่ะอ๋อ <laughs> รับไปแต่สิ่งดีๆนะคะนะอันนี้อ่านโดยรวมอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านนะคะเนาะดึงแต่พลังงานดีๆไปนะคะที่รักเอาไปส่องไปหาข้อมูลนะอย่าเอาไปยึดมั่นถือมั่นจนไปทะเลาะกันนะคะนะเพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะจ๊ะที่รักนะ มีการส่องกันนะคะมีการถูกนินทามีการอะไรอย่างนี้เนาะวันพุธกลางคืนนะ ความรักคนโสดอู้อย่าคืนเลยค่ะอย่าได้คิดคืนตัวนะคะนะ กอดไว้แน่นๆนะคะเพราะว่ายังไม่เหมาะที่จะมีใครเข้ามาถึงแม้ว่าจะมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาเขาก็มีมาพร้อมกับตำแหน่งเขามีครอบครัวของเขาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยู่โสดไปอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาจะมาบอกใหม่นะคะตอนนี้ทะเลาะกันแล้วแล้วก็เงียบหายไปโอ้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็มานะคะนะแล้วลือเก่งตื้อเก่งนะคะเดี๋ยวก็มานะ แต่ตัวเรานั่นแหละกำลังคิดว่าโอเค อยากตัดนะคะไม่อยากอยู่ใน อารมณ์แบบนี้แล้วหมอจูน มันเครียดมันเหนื่อยแล้วมันหนักพอแล้วอย่างนี้นะคะนะ ก็ทุกคนย่อมมีปัญหามันเป็นช่วงจังหวะของชีวิตนะคะที่รักค่อยๆหาทางแก้ไปโดยที่แบบเราเจ็บน้อยที่สุดหรือว่าบาดเจ็บกันน้อยที่สุดนะคะที่รักนะ คะ ความรักสุขภาพระวังเหมือนกันเนี่ยมันไพ่ใบนี้ขึ้นมาเกือบทุกวันเลยอะนะคะระวังจะไม่สบายต้องรักษาตัวไป 3-4 วันระวังระบบเคมีระบบน้ำในร่างกายมันจะ แปรปรวนไปหมดเลยเพราะว่าความเครียดค่อนข้างเยอะนะคะชาววันพุธกลางคืนอาทิตย์นี้นะบาง คุณผู้หญิงบางท่านก็อาจจะน้ำเลือดน้ำเหลืองประจำเดือนอะไรผิดปกติเลยนะคะนะลองปวดแขนแขนขวา ปวดแขนปวดขาปวด ไหล่ แล้วก็เรื่องของอารมณ์ร้อนนะคะ นะ อย่าขับรถเร็วนะคะอาทิตย์นี้นะพุธกลางคืนนะหมอจูนทักแม่นมากกับคนวันพุธ <laughs> ใช่ค่ะอยากตัดมากแต่ก็แอบคิดถึงรอให้มาคุยกันใช่ค่ะเพราะว่านี่ค่ะเราอยู่ในสภาพนี้นะคะชาวพุธกลางคืนค่ะ หมอจูนกอดๆนะคะนะหมอจูนกอดๆนะ คะเพราะไพ่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาจ้านะ เนาะ โชคลาภจริงๆอ่ะ ก็ไม่ถึงกับเด็ดแต่ว่ามีหวังไหมก็มีหวังนะคะยังพอมีหวังนะแต่เขาบอกว่าระวังจะลืมตัดนะคะระวังจะลืมตัดเลขจากสื่อโซเชียลเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ ติดทะเบียนบ้านมาอีกนิดนึงนะคะ เลขหน้าไพ่มี510 117แล้วก็มีเลข4อีกเลขหนึ่งนะคะ สีแดง สีฟ้า แล้วก็ สีเขียวคือสีนำโชคของชาววันพุธกลางคืนนะคะแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลกกับชาวพุธกลางคืนอาทิตย์นี้ได้แก่ใบแรกเลยเจ้าชะตาหรือเจ้าพ่อกวนอู นะคะแล้วก็พ่อปู่ นะคะเป็นพ่อปู่แล้วก็เป็นพระใหญ่เช่นหลวงพ่อโตหรือว่าหลวงพ่อโสธรอะไรอย่างนี้นะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลกกับชาวพุธกลางคืนอาทิตย์นี้นะคะสุขภาพเขาไม่ดีค่ะมีโรคประจำตัวแล้วก็ทำงานหนักมากปวดไปทั้งตัวค่ะหมอจูนใช่ไหมคะใช่เพราะว่าเขามีเกณฑ์ที่จะล้มหมอนนอนเสือได้นะคะนะ